ได้แล้วช่อง8บอกว่าได้แล้วจ้ะ พร้อมครับ
พี่ดูคะในรอบ8 ปีเลยค่ะกลับมาเป็นการที่กับงานละคร
จริงๆนะไม่เคยบอกว่าไม่รับละครเลยครับแต่ว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้มันก็จะมีรายการเยอะกว่าละครแล้วก็มัน ละครโดยมาก เกือบจะทุกเรื่องเนี่ย เขาก็จะต้องการคิวในสัปดาห์หนึ่งประมาณ 2-3 วัน แล้วตอนนั้นอาจจะจัดเวลาไม่ค่อยได้ก็เลย เขาก็เลยไม่มาจ้างแต่จริงๆผมก็ยินดีรับในสิ่งที่ผมแสดงได้นะครับก็ไม่ได้เก่งมากไม่ได้แสดงได้ทุกบทบาทแต่ว่าก็พยายามตั้งใจกับทุกงานที่ทำการแสดง ก็ มันก็มีช่วงเวลาของรายการที่มันจะเหลือน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราก็เห็นกันอยู่นะครับก็จะมีเวลามากขึ้นก็สามารถจัดคิวให้กับละครได้ก็มี ซีรีส์มีภาพยนตร์ติดต่อมาก็มีเล่นไปบ้างแล้วนะครับ
แสดงว่าตลอดระยะเวลา8 ปีคือก็จะมีติดต่อมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะพี่ดู
ใช่ฮะ
แต่ว่าคิวมันไม่ได้แค่นั้นเอง
แต่คิวมันไม่ได้ครับ
แต่เรื่องนี้มีเหตุผลพิเศษไหมคะที่รู้สึกว่าเราต้องรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ ทางเชนเนี่ยติดต่อเข้ามาแล้วก็ บอกก่อนเลยว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้งี้งี้แล้วก็บทที่พี่เล่นเป็นแบบประมาณอย่างนี้ สนใจไหมครับผมฟังแล้วผมก็บอกว่าสนใจแต่ว่า ผมจะทำได้อย่างที่คุณต้องการหรือไม่ก็ไม่ได้เป็นนักแสดงผู้เชี่ยวชาญแต่ก่อนนะแสดงเยอะสมัยถ้ายุคก่อนหน้านี้ถ้าจำได้สมัยที่คุณบอยถกลเกียรติยังกำกับอยู่ผมก็จะแสดงละครค่อนข้างเยอะกว่าทุกวันนี้ ก็เป็นบทที่น่าสนใจมากลองติดตามดูครับว่ามันอาจจะ เขาไม่ให้บอก
ความลับ
มันมีความลับซ่อนอยู่ในตัวละครครับ
บอสสนิทเยอะไหมคะที่หนูกลับมารับงานละครจริง
ก็ไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ทำงานได้ครับไม่ เขาเรียกอะไรไม่เป็นภาระครับ
พอได้กลับเข้ากองมาเจอบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะพี่ แตกต่าง
ดีครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับตอบช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเริ่มถ่ายทำละครเนี่ยกลายเป็นว่าธุรกิจบันเทิงเป็นธุรกิจของความตื่นเต้นทั้งสวอปทั้งระแวงทั้งมีข่าวเอาอะไรคนนั้นเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปคือเราไม่ได้กลัวเพราะว่าอาการมันไม่ได้เยอะแต่เราจะเสียหายกับงานของคนอื่นของเราเองด้วยว่าต้องไปกักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอชิมลางเรื่องนี้แล้วอะค่ะเรื่องอื่นๆจะเริ่มรับต่อเลยไหมคะพี่หนูหรือว่าจะเว้นวรรคยังไง
ก็รับมาโดยตลอดนะครับถ้าหมายถึงว่าบทบาทนั้นผมคิดว่าผมทำงานได้ดีก็รับไม่เคยปฏิเสธว่าฉันไม่เล่นละครฉันไม่เล่นแสดงภาพยนตร์ไม่มีเลยครับ
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะได้เห็นพี่ดูทั้ แบบหลายๆบทบาทเยอะขึ้นใช่ไหมฮะถ้าบทใจ
เอาเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวก็เห็นก็มีครับ
แต่ก็มีบางส่วนที่ถ่ายทำไปแล้วบ้างใช่ไหมคะพี่
ครับเป็นภาพยนตร์ครับ
อ๋อ
พี่หนูขออนุญาตถามเรื่องทิศทางรายการเจาะใจค่ะแฟนๆก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่อเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า
<laughs>
JSL ปิดตัวค่ะพี่
ก็ผมเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำรายการเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ผมก็สนิทกับทั้งลูกจ้างผมก็สนิทกับเจ้าของ แล้วผมก็ได้คุยกับทั้งสองฝั่ง ก็คือในฝั่งลูกจ้างก็เป็นกระบวนการปกติที่ต้องเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องได้ อันนี้ต้องเกิดสิ่งนั้นอยู่แล้ว ฝั่งนายจ้างที่ผมได้ยินมาก็คือมีความยากลำบากในการ จัดการการเงินของตัวเองนั่นคือปัญหาที่เขาเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมต้องช่วยต่อก็คือถ้ารายการไหนยังไปต่อได้ก็ต้อง ออกไปทำงานเพื่อให้เกิดการจ้างงานกับพนักงานที่ยังเหลืออยู่ ที่ก็ไม่เหลือแล้วล่ะจ้างเป็นฟรีแลนซ์แล้วล่ะ แล้วก็มันจะได้เกิดงานไอ้ฝั่งผู้ที่จะต้องจ่ายเงินจะได้หาเงินมาจ่าย แต่แน่นอนฝั่งผู้ที่จะต้องเรียกร้องสิทธิ์ที่ตัวเองควรจะได้รับก็ต้องเรียกร้องครับผมว่ามันก็ต้องเป็นกระบวนการแบบนั้น ส่วน ตัวรายการเจาะใจเนี่ย มันสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่พ่วงไปกับ การเกิด กระบวนการมองไม่ตรงกันหรือปฏิบัติการไม่ตรงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ตัวรายการเป็นรายการที่มีเนื้อหาในทางดีถ้าใครเคยดูนะครับลองดูในคลิปสั้นก็ได้ จะเป็นความรู้จะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นประโยชน์จริงๆสำหรับผู้ที่เคยดูจะเข้าใจและผมแยกว่าประโยชน์ที่ยังเหลืออยู่ของวงการโทรทัศน์เนี่ย ต้องดำเนินการต่อครับเพราะว่ามันเป็นส่วนน้อยแล้ว แน่นอน สิ่งที่อยู่รอดจะเป็นความบันเทิงมากกว่าแล้วก็สื่อโซเชียลจะใหญ่กว่าตลอดเวลาแต่ว่าถ้าวงการโทรทัศน์ยังมีสื่อที่ยังเป็นประโยชน์อยู่สำหรับผมผมจะต้องช่วยให้มันไปต่อได้เท่าที่จะทำได้ครับ
แสดงว่าเจาะใจยังไปต่อเพราะว่าแฟนๆหลายคนใจหายกลัวว่าจะ
ใช่ครับเจาะใจยังไปต่อครับ
ยาวๆนะคะ
ด้วยทีมงานเดิมด้วยนะครับ
ไม่มีลดจำนวนปริมาณทีมงานใช่ไหมคะพี่ดูเท่าเดิมเลย
เท่าเดิมครับ
ในส่วนของพี่ดู๋เองในการเป็นพิธีกรมันกระทบมากน้อยขนาดไหน
ก็มีเรื่องของความไม่สบายใจอะครับเพราะว่า คือสมมุติฝั่ง ท่านเจ้าของ บริษัทผมก็บอกท่านว่าถ้าเป็นผมผมเป็นพนักงานถ้าผมเป็นพนักงาน ผมก็ฟ้องพี่เหมือนกันครับ แต่พอเขาเล่าฝั่งเขาว่าเขามีความเดือดร้อนมีความลำบากในเรื่องการเงินมาก ผมก็เห็นใจเขาผมก็มองว่า กระบวนการที่ต้องเป็นไป ในความถูกต้องก็ต้องเกิด กระบวนการช่วยเหลือให้รายการที่ยังดีอยู่ที่ยังไปได้เพื่อเกิดการจ้างงานเพื่อให้เกิดรายได้ให้เอามาจ่ายพนักงานได้ก็ต้องทำ ก็เราในแง่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่ คือถ้ามองจากฝั่ง ตัวเจ้าของรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าผมไม่ทำมันจะเกิดปัญหาเพราะว่าผมทำมา30 ปีอ่ะมันก็ถ้าผมเลิกเขาก็เอารายการเดิมแต่เป็นคนใหม่ก็ดูจะลำบาก ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรผมจะรักษาไอ้ concept ของความตั้งใจดีที่ยังมีอยู่ของรายการโทรทัศน์แล้วจะทำให้มันดำเนินการต่อได้ครับ
พี่ดูขออนุญาตถามอยากทราบว่าพี่โหน่ง
ครับ
ที่จะออกไปเขาได้มีมาปรึกษาไหมคะพี่
ไม่ได้ปรึกษาครับโหน่ง ผมเข้าใจโหน่งนะครับคุณโหน่งเขามองว่ามันเป็นการแสดงออกเพื่อเรียกร้องให้เกิดผลในทางบวกให้กับพนักงานซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ผมก็โอเคครับ
แสดงว่าคือเราก็ยอมรับการตัดสินใจของ
ใช่ครับยอมรับครับยอมรับครับ
แต่ตัวพี่อย่างที่พี่บอกเองว่าพี่เองก็อาจจะรู้สึกลำบากใจตอนนี้มันความลำบากใจมันน้อยลงไหมคะพี่
ไม่ได้ยินครับ
อาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือลำบากใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันลดน้อยลงไหมคะพี่ความประกาศเลิก
ผมแยกเป็นอย่างนี้ครับ การไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะรู้จักทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็ยังอยู่แล้วเราก็หวังว่า ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ากำลังหาเงินเพื่อเอามาจ่าย ฝั่งหนึ่งก็เรียกร้องตามสิทธิ์ก็ผมก็หวังว่ามันจะเกิดกระบวนการที่มาเจอกันในเร็ววันด้วยนะเพราะว่าผมรู้ว่าใครก็ตามที่ทำงานมา10 ปี 20 ปีในองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยพอคุณออกคุณหางานใหม่ไม่ง่าย
อืม
แล้วบางคนอายุ30 40หางานใหม่ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจต้องเร่งกระบวนการให้เขาได้รับสิทธิ์ของตัวเองเพื่อเขาจะมีกำลังใจไป move on อ่ะ ใช่ไหม
พี่ดูค่ะใน part ของการทำงานพอเราอยู่ตรงกลางปุ๊บมันมีภาวะสุญญากาศไหมคะพอมันเกิดปัญหาทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ฮะมัน ไอ้กลไกของทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้กระบวนการดำเนินต่อแต่ในขณะเดียวกัน เราจะช่วยผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใกล้ อะไรได้บ้างก็คือให้เขามีการ ไปต่อด้วยรายการบางส่วนซึ่งก็จะมีคนได้ทำงานก็จะมี รายได้รายรับเพื่อไป ทำสู่กระบวนการที่ถูกต้องได้ไงครับ
พี่ดูย้อนนิดนึงตอนที่เขาประกาศวันนั้นเลยอะที่ฟ้าแลบจริงๆพี่ดูรู้มาก่อนหรือว่าฟ้าแลบพร้อมกัน
ไม่ครับ
รู้วันนั้นเลย
ผมรู้พร้อมพนักงานเลยครับผมไม่รู้เลยครับ
ตกใจไหมฮะ
ไม่ช็อกครับเพราะว่าจริงๆสถานะของบริษัทก็ เหน็ดเหนื่อยมานานนะครับ
แสดงว่าเราค่อนข้าง
ได้ยินมาว่า เขาพกเล y off คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าองค์กรใดค่อยๆลดจำนวนคนออกไปเรื่อยๆ แต่จ่ายชดเชยถูกต้องนะก่อนหน้านี้นะ ก็พอเดาได้แต่ไม่นึกว่ามันอยู่ๆวูบเดียว
ว่ามันอยู่มานานแล้วเนาะพอมันไปทุกคนก็จะตกใจเลย
ใช่ใช่ก็ตกใจทุกคนแหละครับ
ก็หวังให้มันดีขึ้นใช่ไหมพี่
ผมหวังว่าจะดีขึ้นครับและผมเชื่อว่าจะดีขึ้นด้วยครับ ขอบคุณมากครับน้องๆครับขอบคุณมากนะครับ